เมย์จะใช้ไหมสีพายสีครีมครีมนะคะ กับ เข็มขนาด หกจุดศูนย์ มิลลิเมตร ความยาวของโซ่นะคะ เมย์จะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ใครจะเพิ่มก็เพิ่มครั้ง ช่วงละหกนะคะ เพิ่มไปแล้ววัดความยาวของเสื้อนะคะ ไซส์จะอยู่ที่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ เมย์จะทำให้ดูก่อนนะคะ สักสี่ สี่ชุด อันดับแรกเมย์ก็จะทำก่อนนะคะ สี่ห่วง เสร็จแล้วก็หก หก สี่ ยี่สิบสี่นะคะ เมย์จะทำไปอีก ยี่สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็รวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบแปด นะคะ ใครที่ทำตามไซส์ของเมย์ก็คือทำไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้เมย์จะทำลายให้ดูเนาะ เราจะนับถอยหลังมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำ F เลยนะคะ ทำอีกสองนะคะ เป็นสี่ รวมโซ่ด้วยก็เป็นสี่นะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำ F หก ทำ F สามครั้ง ขอแก้ไขนิดนึงนะคะ เราจะทำแค่สองนะคะ รวมเป็นสามเนี่ยนับผิด แล้วเราก็จะมาทำนับไปอีกหก ก็ทำช่องนี้นะคะ สามก่อนนะคะ โซ่สอง อีกสามหลักเดิม นับไปอีกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็อีกสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงหลักนี้นะคะ ก็ทำ สาม โซ่สอง ทำจนสุดนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้าย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ง่ายมากเลย ทำลายเดียวทั้งแถวเลยนะคะ อืม เสร็จแล้ว ตรงสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะทำแค่ สาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อเป็นการปิดท้าย นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่เราจะทำตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ เราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมเลยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ จนได้ สามสิบห้า แถว รวมแถวนี้ด้วยแถวที่สอง หนึ่ง สอง สาม พลิกกลับนะคะ ทำตรงนี้ สองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็กระโดดมาตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่เราทำโซ่ไว้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง แล้วก็ทำต่อ หนึ่ง สอง สาม ถัดไป ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม ตามอีก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สุดท้ายนะคะ เราก็ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม หลอดนี้ อีกสาม หนึ่ง สอง สาม นี่ เสร็จแล้ว สองแถว แล้วก็ทำแถวที่สามไปเรื่อยๆนะคะ จนครบสามสิบห้าแถว หรือใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็ทำวัดไซส์เอานะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ พอทำครบสามสิบห้าแถวแล้วเนาะ แบบนี้ เราก็จะตัด ตรงนี้ให้พอประมาณเนาะ ให้เย็บได้ ไม่ต้องยาวมาก ตัดออกเลยเนาะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เราจะเย็บด้านข้างนะคะ ดูให้ดีด้วยนะว่าจะเย็บด้านไหน นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาร์กไว้นะคะ ทำทั้งสองข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เก็บไหมนะคะ โอเค หลังจากที่เย็บเสร็จนะคะ ก็กลับด้าน เดี๋ยวเราจะมาเก็บส่วนตรงนี้ แล้วก็แขนกันนะคะ ทำลาย เริ่มต้นตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงด้านที่เราเย็บเมื่อกี้ จะมีรูตรงนี้ ทำโซ่ก่อนนะคะ สามครั้ง เสร็จแล้วก็ทำตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สี่รวมเป็นห้า แล้วเดี๋ยวเราทำฝั่งนี้อีกสาม ตอนมาบรรจบเนาะ จะได้เนียน ทั้งหมดจะเป็นแปด แล้วเราก็มาทำตรงนี้ อีกทีหนึ่ง แปดครั้งเหมือนกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำไปเรื่อยๆนะคะจน สุดเลย ตรงนี้นะคะเราก็ทำ อันนี้ ตรงนี้นะคะจะได้ สวยแปดครั้ง เหมือนกัน พอมาถึงตรงนี้นะคะด้านข้างเนาะเราก็ทำแปดแล้วเสร็จคราวนี้ฝั่งเนี้ย มันจะ เรียกว่าอะไรมันจะไม่เหมือนฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้เป็นด้านท้ายฝั่งนี้จะเป็นด้านนี้เราก็ทำต่อไปเลยนะคะตรงเนี้ย แปดแปดแปดเลยเนาะ ไม่ต้องงงเนาะ ทำต่อไปเลย หลังจากที่เราทำข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ นี่ นี่นะคะ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งเนาะ สองฝั่ง เสร็จแล้วเราจะมาทำแขน ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แต่เมย์จะทำเนาะ ข้างนี้เมย์ทำเสร็จแล้ว นี่นะคะ ก็ทำเหมือนกับข้างล่าง แต่ข้างล่างทำแปด อันนี้ทำแค่หกนะคะ จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเริ่มเลยทำตรงนี้ก่อนนะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็ทำ F อีกสี่ หนึ่ง สอง ทำสามนะคะ พูดผิด รวมเป็นสี่ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้หกนะคะ ตรงนี้เมย์จะเว้นไปหนึ่งนะคะ มาตรงนี้เลย หก ตรงนี้ไม่ทำมาทำตรงนี้นะคะ เพื่อให้สมดุลกันนะคะ เมย์จะทำตรงนี้อีกสี่เสร็จแล้วก็เชื่อมเลย อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดชิ้นงานด้วยนะคะ เรียบร้อย นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ